สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาหาของฟรีให้ทุกคนดูอีกแล้วมานี่ครับ อันดับแรกให้ทุกคนเข้าแบบนี้นะครับครั้งนี้ผมจะพิมพ์ให้ดูเลยนะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ พิมพ์ตามผมได้เลยเป็นแมปที่จะแจกหมวกกันน็อกฟรีนะครับ คำขอของเพื่อนของคือเพื่อนผมมันขอว่าอยากได้หมวกกันน็อกฟรีนะครับ ดูนี่ครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้แค่พิมพ์ตามผมครับ แล้วก็ ING ทุกคนพิมพ์ตามผมเลยนะครับ พอทุกคนพิมพ์จนถึงตัว E แล้วจากนั้นทุกคนก็กดค้นหาเลยนะครับ เนี่ยครับแมปขึ้นมาจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมทำการกดไปเลยนะครับ ถ้าจากนั้นทำการกดไปเลย รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> รอสักแป๊บครับ รอ ถ้าเกิดว่าใครเน็ตดีก็อาจจะเข้าเร็วหน่อยนะครับแต่ว่าผมเน็ตไม่ดีครับ รอไปก่อนยาวๆ นานว่ะ เอาออกเข้าใหม่เดี๋ยวก่อน เพราะว่าเน็ตกากมาก เพลงอะไรวะเนี่ย โอเคพอทุกคนเริ่มมาใช่ไหมครับทำการเดินไปตรงนี้ครับ เดินไปตรงรูปหมวกกันน็อกนะครับ พอมีรูปหมวกกันน็อกใช่ไหมครับให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แป๊บนึงนะ ทุกคนกด คือ ถ้าเกิดว่า แป๊บนึงนะ คือของผมมีแล้วครับมันกดไม่ได้แล้วอ่ะ คือของผมมันมีแล้วนะครับ คือทุกคนก็คือแค่กดไปก็ได้นะครับแล้วจากนั้นมันก็จะมี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่าทำยังไง อันนี้ นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ให้เข้าแบบนี้นะครับ ผมสอนไปแล้ว
ตามเรามาเลยนะคะ
ผมขอเบาเสียงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เนี่ยครับ เดินไปที่หมวกกันน็อกแล้วก็กดครับ มันจะมีกดโอเค แค่กดโอเคแค่กดโอเคไปก็ได้ครับ บ๊ายบาย แต่ถ้าคือแค่เดินไปที่รูปหมวกกันน็อกแล้วจากนั้นแค่กดแล้วจากนั้นก็กดโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดมี achievement ก็คือได้เลยนะครับ เป็นของฟรีที่รับง่ายนะครับ แต่ของผมรับมาแล้วก็บ๊ายบายนะครับ